Week twelve Learning Unit Animal สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง Animal สัตว์นะคะเด็กๆ สัตว์ที่อยู่รอบตัวเราให้ประโยชน์เรามากมายหลายรูปแบบเลย มาดูกันเลยนะคะว่ามีสัตว์ประเภทอะไรบ้าง และให้ประโยชน์กับเราได้อย่างไรบ้าง สัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในบ้านคนนะคะ หรือว่าในบ้านเรานั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะมีปลา กระต่าย แมว หรือว่าสุนัขนะคะ สัตว์ประเภทนี้สามารถเลี้ยงไว้ดูเล่น เป็นเพื่อนคลายเหงาเด็กๆได้นะคะ และสุนัขก็สามารถเฝ้าบ้านให้เราได้ด้วย ต่อไป สัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในฟาร์ม ก็จะมีอย่างเช่น วัว ไก่ แล้วก็หมูนะคะ ประโยชน์ของสัตว์ประเภทนี้ก็คือ เด็กๆสามารถนำเนื้อสัตว์ประเภทนี้นะคะ มารับประทานเสริมสร้างโปรตีนได้ แล้วก็ยังนำนมของวัวนะคะ มาดื่มได้อีกด้วยค่ะ สัตว์น้ำนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำจืดและน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลก็จะเป็นน้ำเค็มนั่นเอง และสัตว์น้ำบางชนิดสามารถทานได้และก็ทานไม่ได้ด้วยนะคะ จะมีอย่างเช่น กุ้ง หอย ปู และก็ปลาชนิดต่างๆค่ะ ต่อไปสัตว์บก สิงโต เสือ แล้วก็จระเข้นะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะจะอาศัยอยู่ในป่า หรืออยู่อาศัยอยู่ในสวนสัตว์นะคะ เด็กๆไม่สามารถเข้าใกล้ได้เพราะจะเกิดอันตราย สามารถมองดูอยู่ห่างๆได้นะคะ สัตว์ปีกนะคะ ก็จะมีนกชนิดต่างๆ ไก่ แล้วก็เป็ด สัตว์ปีกบางชนิดนะคะ ก็สามารถนำเนื้อมารับประทานได้ บางชนิดก็สามารถเลี้ยงไว้ดูเล่นได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทีเชอร์เก๋พาเด็กๆไปดูสัตว์ประเภทต่างๆ แล้วบ้านของเด็กๆมีสัตว์ชนิดไหนบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆเลี้ยงสัตว์ เด็กๆอย่าลืมมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ให้ความรักกับสัตว์ แล้วก็ให้อาหาร และอย่าไปรังแกสัตว์ทุกประเภทเลยนะคะ และสัตว์ชนิดใดที่มีความดุร้ายหรือว่ามีพิษนะคะ เด็กๆก็อย่าเข้าไปใกล้นะคะ ให้เด็กๆดูอยู่ห่างๆก็พอค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ Teacher เก๋ก็มี workbook มาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ มาดูกันเลยว่า Teacher เก๋และ Teacher ไฮเยตมี workbook อะไรมาให้เด็กๆทำด้วย
Hello students!
Hello students!
Today, we are going to discuss your workbook week twelve. So are you ready?
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะมาเจอกันสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่า teacher มี workbook อะไรบ้างมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ Are you ready?
Yes, we are! Okay, so today we are going to go do your workbook week twelve นะคะ Okay, so test one, subject five นะคะ Okay, so write your nickname, write your nickname, and what grade are you in? You are in K three slash two. Okay, so first one, we, let us read. Trace the dotted line and complete the words นะคะ Okay, so you're going to trace the letters Y นะคะ Okay?
ค่ะเด็กๆ subject ไทยนะคะ วันนี้ teacher เก๋นะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะสระอือ ไหนเด็กๆลองพูดตาม teacher สิคะ สระอือ สระอือมีสองขีดนะคะ เด็กๆเด็กๆลองหัดเขียนด้วยนะคะ วันนี้ teacher เก๋มีพยัญชนะให้เด็กๆเขียนแล้วก็เติมสระอือเข้าไปด้วยนะคะ มาดูตัวแรกเลย ตัวแรกก็คือพอพาน สระอือ อ่านว่า พอ อือ พือ เด็กๆหัดเขียนแล้วก็หัดอ่านให้ teacher เก๋ด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ หอ หีบ สระอือ หอ อือ หือ ต่อไปค่ะ ฟอ ฟัน สระอือ อ่านว่า ฟอ อือ ฟือ ตัวต่อไปค่ะ ดอ เด็ก สระอือ อ่านว่า ดอ อือ ดือ ตัวต่อไปนะคะ จอจาน สระอือ อ่านว่า จอ อือ จือ ตัวต่อไปนะคะ บอใบไม้ สระอือ อ่านว่า บอ อือ บือ และตัวสุดท้ายนะคะ ทอทหาร สระอือ อ่านว่า ทอ อือ ทือ นี่นะคะคือ subject ไทยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เด็กๆหัดเขียนให้สวยแล้วก็หัดอ่านด้วยนะคะ
Next subject is Thai, okay? What to do? Complete the words, okay? How to complete the words? You are going to write your answer in the box, okay? Write answer in the box.
Subject ไทยหน้าต่อไปนะคะ เด็กๆ หน้านี้นะคะ teacher เก๋ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ รูปภาพแทนตัวพยัญชนะภาษาไทย มีตัวอย่างให้ดูในข้อที่หนึ่งข้อแรกนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่ามีรูปอะไรเอ่ย อ่า เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือรูปม้านั่นเอง เด็กๆลองทายสิคะว่าม้าจะต้องตรงกับพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่า เด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ ม้าจะต้องตรงกับพยัญชนะมอ ม้า มอ ม้า นะคะ มอม้าแล้ว หน้านี้สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสระอือนะคะ ให้เด็กๆเติมสระอือเข้าไปในช่องว่างให้ teacher ด้วยนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย อ่า เด็กๆทำแล้วอ่านด้วยนะคะ เขียนให้สวยให้ beautiful เลย แล้วก็หัดอ่านด้วยนะคะ ให้ดูรูปภาพแทนพยัญชนะนะคะ เมื่อดูรูปภาพแล้วรู้พยัญชนะแล้วที่ตรงกับรูปภาพ ให้เด็กๆเขียนลงไปในช่องว่าง แล้วเติมสระอือให้ teacher ด้วยนะคะ
Next subject is math. Okay, so what to do? You are going to read the sentence and circle the correct answer. Okay, there is, you are going to put, uh, if the sentence says long, you are going to put circle. Naka, okay, if it's, uh, short, you are going to circle the picture that is very short. Okay?
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ subject math นะคะ มีหัวข้อเกี่ยวกับความยาวและความสั้นนะคะ long and short นะคะ ยาวกับสั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สังเกตรูปภาพนะคะ ก็จะมีช้อยกอไก่กับขอไข่นะคะ แล้วมีรูปภาพให้เด็กๆได้สังเกตนะคะ แล้วผู้ปกครองนะคะ ก็จะอ่านคำถามให้เด็กๆฟัง ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะว่าข้อไหนตรงกับคำถามนะคะ teacher มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเช่นนี่เลย Teacher เตรียมสีนะคะมาสองแท่ง แท่งที่หนึ่งนะคะ color orange นะคะ แท่งที่สอง yellow นะคะ มีสองแท่ง ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่า สีสองแท่งนี้นะคะ สีไหนที่แท่งไหนที่มีความยาวมากกว่า เด็กๆลองทายดูสิคะ สีไหนยาวมากกว่าคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ สีที่มีความยาวก็คือสีเหลืองนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ สีส้มนะคะจะมีความลักษณะสั้นกว่านะคะ แล้วก็สีเหลืองก็จะยาวกว่าสีส้มนะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วให้เด็กๆ circle นะคะ วงกลมพยัญชนะนะคะ ที่มีรูปภาพตรงกับคำถามนะคะทำให้ถูกทุกข้อนะคะ เด็กๆ Teacher เก๋เอาใจช่วยอยู่นะคะ
Test two, math. Okay, so read again, same, same. Read the sentence and circle the correct answer. If the sentence says tall, you are going to circle, okay? If the sentence says short, you are going to circle the short picture, okay?
Subject Math หน้าต่อไปนะคะ เกี่ยวกับ tall and short นะคะ ก็คือสูงกับเตี้ยนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ ให้ตรงกับคำถามนะคะ ผู้ปกครองก็จะอ่านคำถามให้เด็กๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ จะมีช้อยหน้านี้นะคะ มีช้อยทั้งหมดสามช้อยด้วยกันก็คือกอไก่ ขอไข่ และคอควายนะคะ และจะมีรูปภาพให้เด็กๆเลือกนะคะ ให้เด็กๆเลือกให้ตรงกับคำถามนะคะ อย่างเช่นนะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพดูทั้งสามภาพนี้นะคะ เด็กๆ อ่า คำถามก็คือ ภาพใดหรือคนใดมีความเตี้ยที่สุด เด็กๆลองทายสิคะอ่า เด็กๆ เมื่อทราบคำตอบแล้วนะคะ เด็กๆก็ circle นะคะ ที่ choice กอไก่ขอไข่คอควายลงไปเลยนะคะ ให้ตรงกับคำถามนะคะ
Next subject is English. Okay, so what to do? Trace the dotted line and complete the words. Okay, so you're going to trace the letter and the word. So what letter is that? That is letter G. Naka G. Okay, the sound of G is G. Okay, let's read the first picture. The first picture is goat.
Goat. The second picture is gift. Gift. The third picture is glove. Glove. You put in the hand, glove. Now, and then the fourth one is grapes. Grapes. Okay. The next letter is, the next letter is letter H. Okay, you're going to trace letter H. The sound of H is okay. The first picture is hose. Hose. The second picture is hat. Hat. The third picture is heart. Heart. The fourth picture is horse. Horse.
ต่อไปนะคะ subject English ค่ะ subject English นะคะ Teacher เก๋ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะตัว G and H เด็กๆลองพูดตาม teacher สิคะ G H นะคะ เมื่อเขียนตามรอยปะตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำศัพท์นะคะ ที่ตรงกับรูปภาพนะคะ เมื่อเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนคำศัพท์เองลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ teacher เก๋เตรียมไว้ให้นะคะ เดี๋ยว teacher เก๋นะคะ จะพาเด็กๆหัดอ่านและ spell นะคะ เมื่อสักครู่ teacher ไฮเยตนะคะ สอนเด็กๆอ่านแล้ว ต่อไป teacher เก๋ก็จะสอนเด็กๆ spell อ่านแล้วก็แปลด้วยนะคะ
The letter G G O A T goat แพะ G I F T gift ของขวัญ G L O V E gloves ถุงมือ G R A P E S grape องุ่น The letter H H O S E hose สายยาง H A T hat หมวก H E A R T heart หัวใจ H O R S E horse ม้า
Next subject is experience. Okay, so test one, read the sentence and circle the correct picture. Okay, so Teacher K will explain that one later นะคะ Okay?
ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ subject experience experience นะคะ ความรู้ทั่วไปนะคะ เด็กๆ หน้านี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟัง และให้เด็กๆเลือกวงกลมรูปภาพนะคะ ให้ตรงกับคำสั่งนะคะ เกี่ยวกับ animal นะคะ เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานนะคะ ประจำสัปดาห์ที่ สิบสอง นะคะ หน่วยสัตว์น่ารู้นะคะ หรือว่า animal นะคะ หน้านี้นะคะให้เด็กๆโยงเส้นรูปภาพสัตว์นะคะ ให้ตรงกับเงานะคะ ฝึกมิติสัมพันธ์การสังเกตของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆจะสังเกตเงาของสัตว์แต่ละชนิดได้ไหม ได้ถูกต้องไหมนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ Teacher เก๋มาแนะนำใบงานนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
Okay, so that is for your workbook. I hope you're going to answer them correctly, and please stay safe and always wear your mask. See you again next time.
โอเคค่ะ see you ค่ะ บ๊ายบา
Bye-bye.
ย.